เฮ้ย ทุกคน ทุกคนทุกคน ดาดา ดา คือพอดีพี่ไปเห็นคลิปหนึ่งมา เขาเอาไอ้เทปเนี้ยไอ้เทปกาวเนี้ยเว้ยไปแปะที่แบบคือรถมันล็อกใช่ป่ะแล้วเสร็จปุ๊บแปะกระจกเป็นสี่เหลี่ยม
ครับ
แล้วก็แปะตรงกลางแล้วดึงลงมา ปรากฏว่ากระจกไม่เปิด
คือคือมันดึงแล้วมันแบบลุกลงเหมือนลุกลง
เออแล้วกระจกไม่เปิดได้เลย ลองไปทำดู
ง่ายขนาด
ใช่ใช่ใช่ทุกคนทุกคนเดี๋ยวลองไปทำดูดาดา
คนละช่องพี่คนละช่องคนละช่องคนละช่อง
โอเค เดี๋ยวลองไปลุยดู
ได้
เฮ้ยลองดูถ้าเปิดได้นี่มันแบบเรื่องใหญ่เลยนะ เดี๋ยวเรามาลองคันนี้เลยมันก็แปะอย่างนี้เลย แปะปุ๊บมาป๊าบเว้ย แล้วมันแปะเป็นสี่เหลี่ยม
จะได้จริงไหมพี่
คือถ้าได้นะแม่งเรื่องใหญ่เลยอ่ะ คือเรื่องใหญ่ไม่ใช่อะไรโจร <laughs> แล้วมันก็แปะตรงกลางตรงนี้ใช่ป่ะ ตามคลิปอะนะ
อ่า ครับ
เออมันก็แปะลงมาปุ๊บมันก็ฉีกเว้ย พอฉีกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บมันก็ม้วน ม้วนเอาไว้แบบให้ดึงอ่ะ ให้ดึงลงมาได้อ่ะม้วนออกไหมเปิดได้ไหม
คิดว่าได้ไหมพี่
ไม่น่าไหว
ไม่น่าไหว
ไม่น่าไหวนะหนึ่งสองสามโอ้โหโอ้ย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 
โอ้ย
ขาดขาดจริงๆครับ
ขาดจริงนิ้วขาดไปแล้ว เฮ้ยไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ลองดู เดี๋ยวลองดูนะไม่ได้
อืม
คันนี้ไม่ได้คันนี้ไม่ได้ เดี๋ยวลองไปแปะเบนซ์ไหมลองเบนซ์ไหมหรือว่าเทปกาวเราใช้ผิดประเภทวะ
อืม
ลองเป็นลองเป็นสีแบบสีขุ่นๆนี่เดี๋ยวลองไปเบนซ์ดู
หนังไก่ไม่ได้ เปลี่ยนเป็นเทปอย่างอื่นแทน
เออ ลองไปเบนซ์หน่อย
นี่ลองเทปผ้า
มามามาเอาเทปเอาเทปดำก่อนดีกว่าเอ้ยเทปเทาเทปเทานี่นี่ลองเบนซ์มั่งลองเบนซ์มั่ง
เนี่ยสี
ถ้าเบนซ์ถ้าเบนซ์ออกนี่มึงเรื่องใหญ่กว่าเดิมอีกอะ
อาการหนักแน่ครับเนี่ย
เออ ลองดู
เนี่ยสีเดียวกับตัวรถด้วย
อ่าแล้วมันก็แปะตรงกลาง อย่างนี้เลยตามคลิปเลย แล้วก็เผื่อดึงปั๊บแล้วก็ม้วน มันก็ม้วนตรงนี้ ม้วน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 แล้วก็ดึง ออกไหม
อืมเบนซ์ต้องออกแล้ว
ถ้าเบนซ์ออกนี่เฮียกูไม่กล้ากูไม่กล้าไปจอดรถไหนเลยนะมึงหนึ่งสองสาม
รวยเลย อื้อหือออกด้วย
ไม่ได้เทปออกแต่กระจกไม่ออกเอาอีกทีขออีกทีรีดมันเนียนๆเลยหนึ่งสองสาม
อื้อหือ
ไม่ได้ ลองเทปหนังไก่ดู
บางไป
เออมันบางกว่า อันนี้ไม่น่าจะออกหรอก เนี่ยเอาลองดูปั๊บปั๊บปั๊บนี่แล้วก็รีดตรงนี้ก่อนแล้วก็ม้วนปั๊บหนึ่งสองสาม
โอ้โห
ตัวตัว
เทปก็บอกบางซะด้วย
เฮ้ย ตอนนี้เราเราลองสองคันแล้ว ไม่ออกว่ะ เดี๋ยวไปลองไปลองอีกคันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราลองมาแปะอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้ปาเจโร่ลองดู